คลิปก่อนเราสร้าง Gmail ไปแล้ว วันนี้มาลองสร้าง YouTube กันค่ะ เปิด YouTube คลิกไปที่ลงชื่อเข้าใช้ เลือกใช้บัญชีอื่นค่ะ จากนั้นกรอก Gmail ไปเลยค่ะ กดยืนยัน แล้วก็เข้ารหัสผ่านค่ะ เจอหน้านี้กดข้ามไปก่อน ทีนี้ลงชื่อเข้าใช้เรียบร้อยแล้ว กดเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ได้เลย กดปุ่มสร้างช่อง ตั้งชื่อช่องของคุณได้เลย คราวนี้มาที่หน้าโปรไฟล์ของเรา กดจัดการวิดีโอ เลือกการสร้างแบรนด์ ปรับแต่งรูปโปรไฟล์และภาพแบนเนอร์ได้เลย จากนั้นเลือกข้อมูลพื้นฐาน เขียนแนะนำช่องสั้นๆ ต่อมาวิธีการอัพคลิป กดปุ่มเพื่ออัปโหลดวิดีโอ ใส่รายละเอียด กรอกชื่อคลิป คำอธิบายสั้นๆ เท่านี้ก็เรียบร้อย มัวรออะไรอยู่ มีธุรกิจเป็นของตัวเองได้แล้ววันนี้ อ่านเลย อีบุ๊ก ฟรี ไม่เสียค่าใช้จ่าย อ่านแล้วทำเองได้เลย